ทำไม โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ย้ายไปไหนก็ยิงได้ตลอดครับ
เขาเก่งด้วยตัวเขาเองด้วย เลวานดอฟสกี้เป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่อง ผมพูดถึงเป็นประจำเพราะว่าเวลายกตัวอย่างแล้วมันง่ายคำว่าครบเครื่องนี่คือยิงบอลคม เท้าขวาเท้าซ้ายลูกโหม่ง เก็บบอลคลองบอลได้ เล่นกับเพื่อนได้ จ่ายบอลได้ killer pass ได้ มีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอดเวลา เขาทำได้ทุกอย่างแล้วครบเครื่องแล้วดีทุกอย่าง ซึ่งมันหายาก เพราะฉะนั้นเลวานดอฟสกี้เนี่ยผมบอกมาตั้งนานแล้วว่าเขาสามารถเล่นได้ทุกทีม เล่นได้ทุกแท็กติก ศูนย์หน้าบางคนเก่งกับทีมนี้ แต่พอย้ายไปอยู่ทีมหนึ่งไปต่อไม่ได้ เพราะวิธีเล่นระบบทีมโค้ชเปลี่ยนไม่ตรงสเปคเขา แต่ศูนย์หน้าอย่างเลวานดอฟสกี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นแท็กติกหน้าเดี่ยวหน้าคู่ หรือคุณจะเล่นระบบอะไรก็ตาม เลวานดอฟสกี้เขาเก่งมากพอที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับระบบได้
สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมเลวี่คือความเป็นมืออาชีพครับระเบียบวินัยจัดทะเยอทะยาน ทัศนคติดีไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองพอแล้วหรือน้ำเต็มแก้วแล้วพยายามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าไอ้ตรงนี้แหละ มันทำให้เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะอย่าลืมว่าในช่วงแรกที่ย้ายมาอยู่ดอร์ทมุนด์จากสโมสรในบ้านเกิดก็คือเลชพอชนันณตอนแรก เลวานดอฟสกี้ก็ยังไม่ได้มีวี่แววหรือสัญญาณว่าจะก้าวมาเป็นดาวยิงระดับโลกขนาดนั้นแต่รู้แหละครับว่ามีศักยภาพในการเติบโตซึ่งก็ปัจจัยหลายอย่างด้วยนะทั้งทีมทั้งโค้ชอะไรมันช่วยเหลือหมด แต่สิ่งสำคัญคือตัวเขานั่นแหละครับ ที่ทัศนคติยอดเยี่ยมวินัยดีแล้วก็พยายามอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้น พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าตรงนี้สำคัญครับแล้วทุกคนล่ะครับสำหรับฟุตบอลลิสต้านะครับคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังหรือโยนแสดงความเห็นแบบนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของฟุตบอลลิสต้าของเราด้วยนะครับทั้งใน TikTok ทั้งใน Facebook นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ